ถ้าคืนหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเกือบทั้งโลกตาบอด และต้นไม้กินคนกำลังครองโลก คุณจะทำยังไง The Day of the Triffids นิยายวันสิ้นโลกของจอห์นวิสดอน ที่เล่าถึงโลกที่ล่มสลายจากสองภัยพิบัติ แสงประหลาดจากดาวตกที่ทำให้สิ่งมีชีวิตตาบอด และต้นไม้ประหลาดที่เดินได้และพร้อมจะล่าเหยื่อ ทริฟิกเป็นต้นไม้มีพิษที่เดินได้ และกินเนื้อเป็นอาหาร เดิมทีมันถูกเลี้ยง เพื่อนำเอาน้ำมันมันมาใช้ แต่เมื่อโลกมืดบอด มันกลับกลายเป็นนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร เมื่อโลกเปลี่ยนไป คุณธรรม จริยธรรม กฎเกณฑ์เดิมไม่อาจใช้ได้อีกต่อไป คนที่ยังมองเห็นต้องเลือกระหว่างช่วยเหลือผู้อื่น หรือเอาตัวรอดเพียงลำพัง หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่ชอบนิยายแนววันสิ้นโลกที่ไม่ได้มีแค่ภัยพิบัติ แต่ยังจะสะท้อนถึงสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ และตั้งคำถามว่า เมื่ออารยธรรมล่มสลาย มนุษย์ยังจะเหลืออะไรอยู่บ้าง นี่คือโลกที่มนุษย์ไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุดอีกต่อไป แล้วคุณล่ะ คิดว่าจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ไหม